อันนี้ก็แชร์ดูเรื่อง
อ้าว
อ่ะโอเคนะครับเราอยู่ในเกม อาร์ พี นะครับ <laughs> โอ้ยเหี้ยแม่งมีแต่คนรั่วๆว่ะ
กูเล่นโซเลนเบื่อ
เอาวันนี้เรามาเล่นเกมอาร์วี
ผมฝึกโซเลนมาแล้ว
กันดีกว่านะครับทุกคนนะ
อิว ละครที่อะไรเนี่ย
โอ้ไม่ไหวจริงว่ะ
ทรงเจงชงเฉง
<laughs> อันนี้กูไลฟ์สดอยู่เปล่าวะเนี่ย
เออและสุดยอดสุดยอด
<laughs> อ่ะโอ้ยทำไมมันไม่เจอบ้างวะเหี้ยโอ้หลวดเลย โอ้ยเมื่อกี้ใครเป็น อะไรวะ แล้วบอกเลย ผมไม่ตัด
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
โอ้ได้ carry เว้ย สวยสวยสวย
ไม่เขียนที่ไง
เฮ้ยแบนแบนตัวนี้ดิแบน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 
แบนตัวไหนแบนตัวไหน ไอ้น้องแลกตำแหน่งกับพี่ดิเอาลบมา กดแลกเป็นเปล่าต้องต้องให้พี่สอนเปล่า
ไอ้แบนแบนไอ้เนี่ยนี่ดิไอ้ไอ้ไอ้นี่ดีกว่าไอ้ไอ้นี่มันโหด
เออแบนแบนแบนดิแบนดิเออแบนแบนเอนโซดิแบนเอนโซดิเอนโซแม่งโคตรปัญญาอ่อน
แล้วก็
มันจะเป็นโมเลกูหาพระบิดามารดามึงเหรอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มึงจะเป็นพระบิดามารดามึงเหรอไอ้สัสเอ้ย
เอ้ยขอมาดิขอมาดิขอมา
เดี๋ยว เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าของจริงก็เป็นเราเล่นกันยังไง
ถึงตามคุณเลือก
ขอมาขอมาเฮ้ยขอมาเฮ้ยใครเป็น mage ใครเป็น carry อะขอมาดิ
เอ้ยกูจะเอาเดียวเออ
กดเลือกให้แม่งเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ทำไม mage มันไม่ขอไปวะ <coughs> โอ้เป็นบักลุกนี่อีกแล้ว
เอาหัวกระดอลูก
ถึงตามคุณเลือก
โอ้ย เจออย่างนี้
ไอ้เหี้ยไอ้นี่มันโมลาดกูเพิ่งรู้เนี่ย
อ่าถ้ามันเป็นแบบ
ไม่เจอโทล่ามันเล่นตัวอะไรดีวะเจอโทล่า
อ่าลำซ้ำซ้ำลำซ้ำซ้ำ
ถ้ามันเป็นตัวนี้ก็ต้องเล่นตัว อ่าเล่นเล่นตัวโล่แล้วกันโอ้กูไม่รู้จะเล่นตัวอะไรแล้วชีวิตอ่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แม่งเอ้ยเจอไฮยาเตะอะ เออหยิบคิกซี่ไปหยิบคิกซี่นะหยิบคิกซี่ดิ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
หยิบคิกซี่โอ้ไม่หยิบคิกซี่วะ
เอด้า
โอ้โหเลือกเลือกบักงอกว่ะบักงอก
เหี้ยวะ ตัวกากาอย่าไปหาเล่นนะเว้ย
เล่นตัวคิกซี่ดีโอ้ยแม่งไม่เล่นคิกซี่มะ
เหลืออีกสิบวินาที
ไอ้ตุ๊กแกพ่อมด ที่มันแบบในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เปล่าวะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ไอ้ดีเนี่ยมันดูโบก็ไม่รู้อะแม่งโคตรน้อยเลยให้เล่นอะ
ไม่ตัด
อืม
กูอยากเล่นโมลาดไอสัตว์เสือกโมลาดไม่มีกูอยากเล่นโฟเรนแบนโฟเรนกู ไอสัตว์เอ้ย
โอเคโอเคผมเข้าใจผมเข้าใจ
ดูรายการนี้ถ้าไม่ตัดอ่ะเราจะเจ็บ
มึงจะแบนหาบิดามารดามึงเหรอวะ
เฮ้ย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 
โฟเรนเคยฆ่าบิดามารดามึงเหรอ
นี่จะมีทิเซอร์เยอะเหรอตี
เออ อ่าดูเดี๋ยวสอนการเดินเกมแบบโหดสัตว์รัสเซียเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โหดสัตว์รัสเซีย
เออ
โอ้
มึงอย่าเพิ่งไปนะเว้ยไอ้ carry
เล่นตัวเหี้ยเลยเนี่ย
มึงอย่าเพิ่งไปนะไอ้ carry เอ้ย
เออเล่นควายเออ
carry มึงอย่าเพิ่งไปนะ มึงรอก่อนนะมึงรอยี่สิบสามวีนะ
กูบอกเลยคาร่ากูบอกเลยไม่ได้แดกกูอะโดนกูกดอะเป็นบอกแค่นี้แหละโดนกูกดยับอะ
ไปกดกดกด ตามกูมา
โอ้ยแรกแรก
แบบไม่ได้อะ
ไอ้ carry ทำอะไรวะ
อ๋อมันไปไหนของคุณอ่ะ
โอ้ยน้องเอ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ่าสี่สิบวิกูตีเลยอ่าสี่สิบวิมา เนี่ย
เลนกลางของเรา
ไอ้มานี่มารับ
เดี๋ยวเวลกูขึ้นไปกับมึงไหมมาเดี๋ยว มาเดี๋ยว มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว วิ่งหาพ่อมึงเหรอวิ่งหาแม่มึงเหรอ
โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันตีคลิปมันตีคลิป ก็ไม่กด skill สองไม่กดอะไรหน่อยวะ โอ้ย แม่งเอ้ยต้องจ่าย flicker เลย
ว่าเป็นเอง
มันด้วยกันหรอผมเหรอ
ไม่น่าใช่ ใจเย็นใจเย็น
ดูทาร่าดิไม่กล้าออกจากกล้องอ่ะกล้องอ่ะ ไม่อยากจะพูดเยอะน้องไม่ง เอากูไม่ฟอร์มเกินไปอ่ะ เป็นมาเด้
เอ้ยไอ้งอกโดนแล้ว
ป้อมเลนกลางของเรา
อ่าอ่าอ่าได้เวลาของข้าแล้วทีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรวะน่ะ เฮ้ย
ล่วงล่วงล่วงที่อะไร
Dragon and Slayer
โอ้ย คลิปนี้แบบปีดปีดปีดเต็มอ่ะ
แต่ข้ากินมังสวิ
แต่อันตีมึงจะได้
Slayer has been
ของจ้ะ
ดีดิดีดิ
ไม่ทัน
เอามาละมา
ถามว่า ถามว่า เอาเอาหน่อยดิอย่าไปกลัวดิเอาหน่อยเอาหน่อย
First blood.
Been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ฟัก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยเน็ตปิง บ้าหรือเปล่า ใครเป็นแบบผมบ้างครับ เน็ตผมปิงเนี่ย โอ้โหวับได้ด้วย แม่งยังโหด
An enemy has been defeated.
ไงกูบอกแล้วทาร่าโดนกูกดยับอ่ะ
ผมไม่มีอันเตีย
เดินไม่ได้อ่ะโดนกูกดอ่ะ
โอ้เน็ตปิงแม่งเอ้ย
ไอเนี่ย
ตีมาแล้ว
โอ้ยเน็ตปิงเน็ตเน็ตเน็ตมันเป็นที่อะไรอะเนาะ
ไม่ทำไม ไม่ทำไมสกอร์สกอร์มันดูแปลกๆนะคือกูมันไม่ไหวป่ะวะ
Ally has been defeated.
โอ carry เอาไปสองแทงเอาไปหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
ป้าบเดินเกมอย่างกระโหด
เออ
แล้วเดี๋ยวพี่แบกเองเดี๋ยวพี่แบกเอง
Enemy
ไม่ต้องห่วงน้องๆเดี๋ยวทำให้ดูว่าของคุณเป็นเลย
พี่ครับแบกผมด้วยครับพี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เมื่อกี้แบบเน็ตปิงอ่ะ โอ้ยไอ้น้องมาเร็วเออเว้ยถ้าเน็ตไม่ปิงนะบอกเลยนะ เก็บหมดอ่ะ เก็บห้าเลยเมื่อกี้
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
เนี่ยเน็ตปิงอีกอะทั้งปิงทั้งหน่วงเอ้ย
Shut down.
ได้มึงบอกเลยกูแค้นไอ้สัตว์โดนหัวใจเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
Enemy has been
มันเพิ่มอะไรวะ
มังกรของเรา
พลังไม่พูดถึงของป้าตีสกิลไอ้เนี่ยตัวสกิล้
โอ ย
ป้อมเลน
โอ้
ถูกโจมตี
ตีป้นกูดีเลยตีป้นหายหมดมันจะมากไม่ไม่แต่กูน่ะ
An enemy has been
ค่ะตีป้นกูได้ไอ้สัตว์
defeated.
โอ้ยเน็ตปิงไอ้เหี้ยมันเป็นกระกระบวยอะไรวะเนี่ยเน็ตเนี่ยเอ้ย
มึงหาป้องเหรอ เออ
เน็ตปิงไงลูกพี่
เล่น
ดูดิเน็ตแดงเถือกเลย
มาได้ มาได้ไปตัวได้มาได้
โอ้ยเหี้ยกระตุกจัดเลย
Enemy has been defeated. Enemy onslaught.
เอ้ยเน็ตปิง
ตัวโง่เชื่อกันตัวโหดเป็นไงเจอกูหน่อยวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้น้องอย่าไปยุ่งกับมันเลยน้อง
An ally has been
อะไรนี่ใครมันช่วยกูเลยอ่ะไอ้สัตว์ฝั่งมันทำไม่เรียกไม่ไม่เลิกไม่เลิกทั้งทั้งที่แครี่ฝั่งกูไม่มีหมาสักตัวมาช่วยเลยมันตัวหมาไม่เลย
Your tower has been destroyed.
โอ้ยมันหน่วงจังวะไอ้พวกมันแดงแป๊ดเลยสัตว์
Defeated. An ally has been defeated.
ทีมกู สภาพคอมพิวเต
An ally has been defeated.
อร์ไอ้เนี่ย
โคตรจะสมดุลอ่ะ
Your tower has been destroyed.
สภาพทีมกูไอ้เหี้ยอยู่คอมมานเดอร์เล่นอย่างโง่เลย
Shut down.
เฮ้ยเน็ตมันปิงเว้ย คุณโทษผมไม่ได้นะเว้ยเน็ตแม่ง
Enemy ultimate.
เน็ตผมกากอะ
ทีมกูเล่นเนี่ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ตามกูไม่หยุดเลยหยุดตามกูดิ
กูออกดิสไปด่าแม่งเลยกูไม่ไหวแล้วมึงเปิดลำโพงว่าวะ
เฮ้ยอย่า
ผมไม่ได้เปิดลำโพงเนี่ย
ด่าไปมันก็ไม่ได้ยินหรอก อ๋อ
Enemy onslaught.
ว่าไม่ใช่แล้ว
Enemy double kill. Your team has destroyed a tower. Enemy triple kill.
เล่นอย่างกับควายไอ้สัตว์แต่ละตัว โอ้ยไหวแล้วนะเว้ย
Has been defeated.
ไอ้เหี้ยดูป่าดิ
พี่จ๋า
เออ
เน็ตหนูปิง
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยเน็ตปิง เฮ้ย
Ally has been defeated.
ไม่ตายอีกชีวิตนี้ อืมกดเลยอ่ะมากดเล็กกันเลย
ไอ้สัตว์เน็ตปิง เฮ้ยใครใครยอมแพ้กันเฮ้ยเฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ตแม่งเป็นควยแล้วเนี่ยแม่งปิง
พอไหมพอพอ ผมไม่ไหวแล้วนะเว้ย
Your tower has been destroyed.
โอ้โห
Been
มึงดูสกอร์เมดไอ้เหี้ย
legendary. Enemy double kill.
เน็ตปิงไอ้เหี้ย
Triple kill.
เออ
นี่แหละทีมที่เราต้องการและตอนของเรามัน
Dragon and Slayer have evolved.
มาไงทีมกู
Your tower has been destroyed. Tower has been destroyed.
โดดมาทำไมเนี่ย เฮ้ยทำไมมันแรงวะ
Your tower has been destroyed.
แต่ไม่จะกล้าไปรับวะ
เฮ้ยมันแรงเกิน
An enemy has been defeated. Enemy legendary.
ไอ้ปูถอยไอ้ปู โหแม่งมันยังมี skill หนีอีกไอ้สัตว์
Ally has been defeated. Enemy
โอ้โห
<laughs>
กูกูแม่งไม่รู้จะพูดยังไงวะรู้สึกเข้าปากกับเมดดิ
เออ
แม่งพูดไม่ได้อ่ะแบบแบบไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะแบบหมดการบรรยายอ่ะ
เฮ้ยผมไม่อยากเล่น support ผมอยากเล่นตำแหน่งอื่น
มันโหดเกินอ่ะ
ขอเล่นตำแหน่งอะไรก็ได้นะ
เจอหายาหัวกูอีกทีนี้
Enemy double kill.
ไอ้เชี่ยสเมิร์ฟไอ้สัตว์
Dark Slayer has been defeated. You have been defeated.
จบบ้านกูซะ
ของเรากำลังถูกโจมตี Enemy legendary. An ally has been defeated.
มันมีคำไหนที่คนพูดได้บ้างไม่หมดคำบรรยาย
จะขึ้นหวังเลยอ่ะ
โหดจัดอ่ะแม่ง เน็ตแม่งปิงทั้งเกมเลย กูไม่รู้ว่ากูจะ ทำมาหากินอะไรละ